ขอขมาพ่อแม่ พลังบุญชีวิตรุ่งเรือง ว่ากันว่าการขอขมาบิดามารดา จะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง จะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ สำหรับใครที่อยากขอขมาบิดามารดา อย่างได้ผลดี ขอให้ท่านปฏิบัติตามนี้ ข้อแรก เราต้องบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ โดยจุดธูปกลางแจ้งสามสิบหกดอก บอกเทวดาฟ้าดิน และบอกท่านว่า จะทำพิธีขอขมากรรม จากคุณพ่อคุณแม่ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ อโหสิกรรมให้ลูก สิ่งใดที่เคยผิดพลาด ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แล้วจึงปักธูปลงดินหรือกระถางธูป ต่อจากนั้น ให้ท่านขึ้นไปที่ห้องพระ เพื่อสวดมนต์คาถาธรรมจักรกับปวัตตนสูตรหนึ่งจบ เป็นการเปิดทางให้เจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่และตัวคุณ พร้อมทั้งกรวดน้ำให้กับพ่อแม่ และตัวคุณเองด้วย ถัดมาให้กราบขอขมาคุณพ่อคุณแม่ หรือล้างเท้าให้คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ พร้อมกล่าวถึงสิ่งที่ลูกทำมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าเป็นสิ่งที่ผิด ต้องกราบขอขมาพ่อแม่ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ลูก และเริ่มต้นใหม่ มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต และให้ท่านตอบกลับมาด้วยว่า อโหสิกรรม เพียงเท่านี้ จะถือว่าเป็นการขอขมาอโหสิกรรมได้สำเร็จครบถ้วน ข้างต้นนี้ คือวิธีขอขมากรรมบิดามารดาอย่างถูกต้อง แนะนำโดยหมอปลายพายกระซิบ ทำเวลาไหนก็ได้ เมื่ออยากให้ชีวิตดีขึ้น และชีวิตเจริญรุ่งเรือง ไม่จำเป็นต้องเป็นวันสำคัญ ที่สำคัญคือ ทำก่อนที่จะสาย ทำก่อนที่ท่านจะไม่อยู่แล้ว ไม่มีโอกาสได้ทำ อาจกล่าวได้อีกว่า การขอขมาพ่อแม่ เป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อๆกันมาตั้งแต่อดีตแล้ว ด้วยว่าเป็นการขอโทษบุพการี ที่เราอาจเคยทำสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ ไม่มากก็น้อย เพราะบางอย่างที่เราทำ อาจทำให้ท่านเสียใจก็เป็นได้ เพียงแต่เราไม่รู้ ไม่ได้คิด หรืออาจคิดไม่ถึง การขอขมา จึงเป็นโอกาสที่เราจะได้ขอขมาโทษ เพื่อให้อุปสรรค และปัญหาขุ่นมัวถูกตัดทิ้งไป แน่นอนว่า บุพการีนั้น เป็นผู้ที่มีพระคุณที่สุดในชีวิตเรา หากเราทำไม่ดี ไม่อ่อนน้อม ชีวิตเราคงไม่เจริญ และตกต่ำไปในที่สุด ความเชื่อที่ว่านี้ ควรทำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง หรือทำเมื่อมีโอกาส คำกล่าวแนวปฏิบัติตั้งแต่โบราณในเรื่องนี้มีอยู่ว่า ก่อนทำพิธีอธิษฐานให้บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า องค์พระพุทธเจ้า ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล วันนี้ลูกตั้งใจจะมาขอขมา ขออโหสิกรรมจากคุณพ่อคุณแม่ ขอองค์พระพุทธเจ้า จงบันดาลให้ลูกได้ทำสิ่งนี้สำเร็จเสร็จสิ้น โดยสมบูรณ์ด้วยเทอญ และแม่ซื้อ เทพยดาทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่พระพาย พระแม่พระเพลิง วันนี้เวลานี้ ลูกชื่อ นามสกุล ได้ตั้งใจทำพิธีขอขมาอโหสิกรรม จากคุณพ่อคุณแม่ ขอจงเป็นพยานให้ลูกด้วยเทอญ คำกล่าวขอขมาพ่อแม่ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส ที่ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดมาในชาตินี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน หากนึกได้ว่าเคยทำสิ่งใดไว้ เช่นเคยเถียงท่าน เคยดื้อไม่เชื่อฟัง เคยทำร้ายจิตใจท่านเรื่องใด ควรบอกให้หมด ลูกได้สำนึกแล้วในกรรมกรรมนั้น ขอให้คุณพ่อคุณแม่ อโหสิกรรมให้ลูก ทุกเรื่องด้วยนะครับ นะคะ ตอนท้ายของการกล่าวให้คุณพ่อคุณแม่พูดว่า ขออโหสิกรรมให้กับลูกในทุกๆเรื่อง แค่นี้ก็เป็นอันจบพิธี